อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลานิชา อย่ากดข้ามโฆษณา 30 วินาทีนะคะ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 431 เหมือนกับฉันมากจริงๆด้วย ไม่นึกเลยว่าจะได้เจอกันแล้วจะไม่ตกใจเลยดูเหมือนว่า จะมีคำตอบเรื่องภูมิหลังของตัวเองแล้วใช่ไหมล่ะ เดามั่วซั่วจริงๆ ในตอนแรกสุดฉันแค่สงสัยว่า แม่ฉันยังไม่ตาย หลังจากตรวจสอบเรื่องของคุณปู่ ฉันก็พบว่าคุณปู่กับพวกอาจารย์มีความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ชัดกัน กับอดีตราชวงศ์ชิง และพวกอาจารย์ก็มีชีวิตอยู่ด้วยใบหน้าจอมปลอม จากนั้นฉันก็พบว่าอาจารย์ของฉันทุกคนถูกจัดแจงวางแผนให้อยู่เคียงข้างฉัน ตัวตนของฉันก็เป็นของปลอม ฉันไม่ใช่ลูกสาวของซุนฉีเล่อเลยด้วยซ้ำ บอกมาสิว่าทำไมพรรคกษัตริย์นิยมถึงได้ทุ่มเทอบรมฉันมามากขนาดนี้ มาหาฉันตอนนี้อยากจะให้ฉันทำอะไรเหรอ ดูเหมือนว่าจะดูถูกไม่ได้เลยจริงๆ เธอเดาว่าเราเป็นพวกพรรคกษัตริย์นิยม แต่เธอไม่รู้ตัวตนของฉันเหรอ ฉันเป็นลูกสาวของราชินีแห่งราชวงศ์ชิง ได้รับสมญานามว่าองค์หญิงกู้หลุนตั้งแต่กำเนิด องค์หญิงกู้หลุนในประวัติศาสตร์ไม่มีองค์หญิงแบบเธอเลยนะ ในประวัติศาสตร์มีฉันอยู่แล้วฉันจะมีชีวิตอยู่ไหมล่ะ แม้แต่ความรู้เรื่องนี้เธอก็ไม่มีเลยเหรอ แต่เธอเป็นน้องสาวที่มีสายเลือดเดียวกันของฉัน ความหมายของเธอคือ ฉันกับเธอเป็นองค์หญิงของราชวงศ์ก่อนเหมือนกันงั้นเหรอ ใช่ แม่ตั้งท้องเธอตอนที่หนีออกมาจากวัง สุดท้ายแล้วไม่กี่ปีต่อมาน้าก็ตายอยู่ในวังแทนแม่ เราวางแผนที่จะไปญี่ปุ่นเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกไล่ล่า แต่เธอยังเด็กเกินไปที่จะพาไปด้วย เลยต้องให้ทาสในบ้านสองคนดูแลเธอ น่าเสียดายที่พวกค่ำคือสองชิ้นนั้นไม่มีประโยชน์สักนิด ยังไม่ทันได้บอกอะไรเธอก็ตายไปซะแล้ว ช่วยเกรงใจนิดนึงนะพวกเขาเป็นอาจารย์กับแม่นมของฉัน เป็นทาสทั้งหมดนั่นแหละ มีอะไรต้องเกรงใจด้วย การปฏิบัติต่อทาสเยี่ยงญาติแบบนี้เนี่ย มันเป็นการทำให้ตัวเองตกต่ำนะ เราต้องยืมอำนาจของคนญี่ปุ่นมาใช้ รวมถึงอำนาจทางทหารของรัฐ เพื่อฟื้นฟูแผ่นดินให้เป็นหนึ่ง เธอต้องไปกับฉันตอนนี้เลย ราชสำนัก กับคุณแม่ต้องการเธอ คนและเงินของเราจะเลี้ยงดูเธอจนเติบใหญ่ นี่เป็นความรับผิดชอบของเธอ ต้าชิงล่มสลายแล้ว ราชสำนัก คุณไม่รู้หรอกนะว่า คุณพูดถึงราชสำนักไหนนะ คุณกู้ องค์หญิง อาเหิงปรารถนาดีนะครับ คุณจะไม่พิจารณาข้อเสนอของเราหน่อยเหรอ ไปดูหน่อยก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่ คุณไม่เสียหายอะไรด้วยไม่ใช่หรอครับ ถ้าฉันตอบตกลงพวกเขาต้องขัดขวางการแต่งงานของฉันแน่ ฉันต้องหาวิธีหยุดยั้งพวกเขาให้ได้ก่อนชั่วคราว ตระกูลสือมีกำลังทหารที่เข้มแข็งอยู่ทางใต้ ตระกูลสือจะมีประโยชน์กับพวกเธอมากกว่าไม่ใช่เหรอ ศูนย์กลางและอำนาจของเราไม่ได้อยู่ที่ทางใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียง ชาวญี่ปุ่นจะช่วยเราสร้างอำนาจทางเหนือให้เรา ทางใต้เธอไม่ต้องยุ่งหรอก เธอแค่เชื่อฟังคำสั่งของคุณแม่ก็พอแล้ว พรรคกษัตริย์นิยมทิ้งทางใต้ของแม่น้ำยางซีเกียงเหรอ ญี่ปุ่นหรือว่าพรรคกษัตริย์นิยมกับญี่ปุ่นจะแลกเปลี่ยนสำเร็จแล้ว และยกทางใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียงให้กับชาวญี่ปุ่นนะ ฉันต้องขอคิดดูก่อน กู้ชิงโจวคนนี้ ไม่รู้ผิดรู้ชอบเลยจริงๆนะ แต่ตอนนี้เรายังต้องการเธออยู่ ฉันอยู่ที่นี่ตลอด เธอต้องคิดให้รอบคอบนะ หวังว่าเธอจะจำได้ว่าเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเธอ คือเลือดของราชวงศ์ชิง หล่อนดูหยิ่งผยองขนาดนี้ ยังยอมโค้งตัวพูดกับฉันแบบนี้อีก ได้ ฉันจะไปตั้งใจคิดดูให้ดี ดูเหมือนว่าฉันจะสำคัญมากสำหรับพวกเขาสินะ พวกเขาไม่ปล่อยฉันไปง่ายๆแน่ เข้าใจแล้ว เป้าหมายตั้งแต่แรกของเขา คือทำลายการแต่งงานของฉันกับรัฐบาลทหาร ให้ฉันหัวเดียวกระเทียมลีบ และพาตัวฉันไปสินะ
ตอนต่อไปจะต้องสนุกกว่านี้แน่เลยค่ะทุกคน รอติดตามนะคะ